ว่าไงคะ พี่นิวจะเข้ามาที่เมืองแฟรี่ไม่ได้นะคะ พอดีว่าเมืองเราไม่ได้รับปีศาจนะคะ เปล่านะ ฉันไม่ได้มาทำอะไรหรอก ฉันก็แค่อยากจะมาประลองฝีมือกับเธอน่ะ ระหว่างองค์หญิงแห่งแฟรี่กับปีศาจจอมมารอย่างฉัน ใครจะชนะ ว้าว สุดยอดไปเลย ถ้าเกิดว่าอยากประลองต่อสู้กับฉัน ก็ประลองตอนนี้ก็ได้เลยนะคะ ฉันตื่นเต้นมาก นั้นก็ประลองตอนนี้เลยจบ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวประลองตอนนี้เลยนะคะ ตอนนี้ประกาศผู้แข่งขัน มาดูซิว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะ ระหว่าง Newzaza ยูทูบเบอร์ที่มีผู้ติดตามเยอะ ที่เป็นจอมมารปีศาจหรือแฟรี่ผู้น่ารักและใสซื่อ มีพลังความสามารถที่โดดเด่นและสามารถรักษาคนได้ แถมเป็นแฟรี่ที่น่ารักที่สุดในแฟรี่ต่างหาก เนื่องจากเป็นองค์หญิงนะ ก็เลยได้รับความโปรดปรานเป็นพิเศษ ดูซิว่าใครจะชนะ เริ่มกันเลย ลืมไปเลย ตรูจะต้องออกไปก่อน เดี๋ยวตรูบาดเจ็บ ฟิว ตรูหายไปเลย ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 1 แฟรี่สุดโหด ได้ยินมาว่า ถ้าเธอมาหาองค์หญิงสุดโหดคนนั้น องค์หญิงปีศาจสุดโหด ที่เมื่อก่อนเคยเป็นอดีตองค์หญิง แต่ถูกแย่งตำแหน่งไปจาก Newzaza แล้วเธอออกร่างจริงทันทีแล้วค่ะ จะชนะทันที ถือว่าโหดมากเลยทีเดียวสำหรับอดีต และเธอยังเป็นองค์หญิงที่ได้ความยอมรับมามากมายและชนะผู้คนอย่างมากมาย เธอแข็งแกร่งที่สุดในหมู่แฟรี่ หรืออาจจะไม่ก็ได้ ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข 2 ตรูไม่อยากจะพูดเลยโหดมาก นี่เธอโหดถึงขั้นที่ว่าเผ่ามารนะ คือเธอเก่งที่สุดในเผ่ามารเลย เอาง่ายๆ เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังมีผู้ติดตามเยอะ แถมเป็นจอมมารแบบนี้รับรอง ใครที่สู้กับเธอนะ ที่เป็นเผ่ามารนะ บางคนเนี่ยแทบไม่เหลือชิ้นเดียว บางคนนี่โดนเธอสับเป็นชิ้นแล้วมั้ง เอาเป็นว่าไม่อยากจะโม้มาก เพราะศึกนี้จะเริ่มแข่งขันในวันพรุ่งนี้วันที่ 31 เมษายน 2567 จะเป็นวันประกาศศึก และเริ่มศึกในการต่อสู้ทันที ใครที่ไม่อยากพลาดศึก อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดศึก ขอบคุณค่ะ ศึกนี่ศึกระหว่างใครที่รู้จักยูทูบเบอร์ Newzaza และรู้จักผู้หญิงคนนี้ที่เป็นแฟรี่ ก็กดติดตามด้วยนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยว่า 1 ถ้ารู้จัก Newzaza 2 รู้จักแฟรี่คนนี้ 3 รู้จักทั้งสองคนเลย หรือ 4 ไม่รู้จักแฟรี่ 5 ไม่รู้จักพี่นิว หรือกด 6 ก็คือไม่รู้จักทั้งสองคนเลย